สามเทคโนโลยีทางการแพทย์สุดล้ำที่จะทำให้การดูแลสุขภาพไม่จบแค่ในโรงพยาบาลนี่คือ
และ
MEDcury ชวนคุย อี พี สอง ที่จะพาคุณไปเปิดโลก Health Tech ฉบับอัปเดต ว่าเทคโนโลยีที่ว่าจะอยู่ใกล้ตัวคุณแค่ไหน ไปฟังกันเลย เมื่อพูดถึงการใช้ เอ ไอ ในวงการแพทย์ หลายคนคงสงสัยว่าจะเข้ามาทดแทนการทำงานของหมอพยาบาลหรือเปล่า ขอตอบตรงนี้เลยว่า เอ ไอ ไม่สามารถทดแทนบุคลากรทางการแพทย์ได้แน่นอนค่ะ เพราะ Generative เอ ไอ จะกลายเป็นตัวช่วยอัจฉริยะในการช่วยวินิจฉัยและให้คำปรึกษา อย่างการสรุปเวชระเบียนจากเสียงพูดหรือตัวหนังสือที่จะช่วยลดเวลาการจดบันทึกของแพทย์ การตรวจจับรอยโรคระยะเริ่มต้น ที่เราอาจมองข้ามด้วยตาเปล่า จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายรังสี ปัจจุบันประเทศไทยมีการนำ Generative เอ ไอ มาใช้ในการช่วยวิเคราะห์รอยโรคที่สงสัยว่าอาจเป็นเนื้อร้ายจากภาพถ่ายแมมโมแกรม โดยสามารถตรวจพบความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม เพื่อเริ่มรักษาได้ทันเวลา ก่อนที่จะได้รับผลกระทบในระยะยาว นอกจากนี้ เอ ไอ ยังนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ ที่สามารถให้คำปรึกษาเฉพาะบุคคล จากการวิเคราะห์พฤติกรรม ข้อมูลสุขภาพ ตามกระแสความต้องการของผู้ป่วย ที่ต้องการการดูแลสุขภาพที่รู้ใจนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในตัวช่วยที่จะทำให้การดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลเกิดขึ้นได้จริง คือการติดตามสุขภาพได้ทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล ด้วยตัวช่วยอย่าง Wearable Devices หรืออุปกรณ์สวมใส่ที่ช่วยติดตามสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต การติดตามการนอนหลับ และการเคลื่อนไหว อย่าง Smart Watch Fitness Tracker หรือ Smart Clothing เสื้อผ้าที่ผสานเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กเพื่อติดตามข้อมูลสุขภาพของผู้สวมใส่ แอบกระซิบว่าในอนาคตเทคโนโลยีเซ็นเซอร์จะกลายเป็นเทรนด์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยนะ โดยข้อมูลสุขภาพจากอุปกรณ์เหล่านี้ นอกจากจะช่วยให้แพทย์มีข้อมูลในการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังช่วยให้ Generative เอ ไอ สามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์ให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพควบคู่ไปด้วยได้นั่นเอง และอีกหนึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่จะช่วยให้เทรนด์ของการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Telemedicine หรือการพบแพทย์ออนไลน์เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน โดยการแนะนำสุขภาพจาก Generative เอ ไอ และข้อมูลสุขภาพจากอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ จะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเช็คและตรวจสุขภาพของตนเองได้แบบง่ายสุดๆ และคนไข้ยังสามารถปรึกษาแพทย์ทันที ผ่านแอปพลิเคชันได้จากทุกที่ ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องเดินทาง ตอบโจทย์ Smart Health Smart Life ในยุคนี้มากๆเลย ทั้งหมดนี้คือ สาม Health Tech สุดล้ำที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ และลดช่องว่างการเข้าถึงการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันของทุกๆคน รอบหน้า MEDcury จะมาแชร์สาระเกี่ยวกับวงการแพทย์เรื่องไหนอีก อย่าลืมติดตาม MEDcury ผ่านทางช่องทาง Official เหล่านี้ไว้เลย